เห็นเขาใส่วาสลี ใส่อีหยังก็ออยล์ แม่นบ่คะ บ้านเฮาเอิ้นออยล์เนาะนี่ ใส่ออยล์นะแหม แล้วเขาก็ทาหน้า อันนี้หน้าสดเด้อค่ะเนี่ย หน้าสดเด้อนี่ เห็นบ่ มันเป็นรอยดำๆ ตามสภาพอายุ ตรงนี้นี่มันได้กรรมพันธุ์อีแม่มานี่ หมดหน้าผากนี่สามจุดนี่ ที่เป็นย่นๆ นี่มันมีมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ บ่แม่นว่าเฮาอายุหลายแล้วมันขึ้นเด้ แม่โชคน่ะมีแบบนี้ แม่ไปเบิ่งรูปอีแม่น่ะ ก็นี่เขาก็เอาอันออยล์ทาว่าซั่น เขาออยล์ทาเนี่ย เบิ่งบ้านคนรวยน่ะ เห็นบ่ รูปเงินน่ะแขวนอยู่นะ <laughs> เห็นบ่ อันนี้เป็นวาสลีนว่าซั่น ตั้งโดน นี่วาสลีนเด้อค่ะนี่ วาสลีนนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ มันจะหมดแล้ว ก็สิวาสลีน ทุกคนเห็นเขาสอนแน่นี่ล่ะ แล้วเขาคนนั่น เขาก็เอามาทาเด้ แล้วก็ให้มันอยู่ทั้งคืนพุ้นนะ <laughs> ตื่นขึ้นมาจะเป็นยังไง อันนี้มาสาธิต บ่เฮ็ดให้มันอยู่ทั้งคืนดอก ผัวเฮาไปนอนมันจะไปจิ้ง เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ลูบให้มันทั่วหน้า อันนี้หน้าสดเด้นี่ค่ะเนี่ย มันก็มีริ้วรอยตามสภาพเนาะ เฮาใส่อัน ถ้าเฮาแต่งหน้า เฮาก็เอาอันพวกรองพื้นตบๆ บิดกั้นไปซั่นล่ะค่ะ ก็มีบ้าง แป้งเปิ้งเนาะค่ะเนาะ อ๋อ สวย เอาผมขึ้นบ่หมด มันก็นวดอยู่พอประมาณ เขาก็นวด นวด นวด อันนี้เขาบ่ได้บอกหรอก นวดเอง นวดให้มันไปทางนี้ เขาจะบ่ได้มีรอยตีนกาเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็สภาพนั่นแหละเนาะ อะไหล่รถน่ะมันหมดอายุเนาะ ก็ไปใส่มือหมอแด่จักหน่อย ถ้ามีตังค์มีหยังก็ได้ พอประมาณแม่นบ่คะ แม่โชคก็ยังบ่ได้ถึงมือหมอดอกค่ะ เพราะเป็นคนขี้ย้านเนาะค่ะเนาะ ข้อยขี้ย้าน คนบอกไปเสริมจมูกอิหยังอยู่ ไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดตานี่ไปเฮ็ดอยู่ อยากมีตาสวยๆ น่ะมา เห็นน้องเพิ่นเฮ็ดสวย เฮาก็สะออนเนาะ เห็นคนสวยๆ เพิ่นเฮ็ดแล้วงามได้ไหม <laughs> เหมือนกับไปโรงเรียนเนาะ ไปพ้อ เพราะโรงเรียนแม่โชคน่ะ มันจะบอกว่านักเรียนส่วนมากจะเป็นผู้ชายแม่นบ่ โดนๆ จะมีผู้หญิงมา แล้วมื้อนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ น้องคนนั้น เด็กน้อยคนนั้นสิไป ก็สิสาวอยู่ล่ะ ป๊าด แม่โชคกำลังถูอยู่ จึงได้หยุดถู แล้วคิดว่าผู้ หยุดถูแล้วเบิ่งน่ะ สะออนความงาม หุ่นน่ะแบบอย่างนี้เลย งามแบบ โอ้ย ตะลึงน่ะ ยืนอ้าปากแบบ โอ้ย คืองามแท้ ย่างกลับมาอีกเด้บัดนี้ ย่างกลับมาซื้อของในตรงอันนั้นอีก แม่โชคก็มาพ้อก็เบิ่งสะออนเขานะ เห็นคนงามบ่ได้ ได้สะออน แต่คนงามก็แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ สมมุติว่าคนนี้เฮาเบิ่งบ่งาม คนอื่นเบิ่งงามก็มีจั่งซี้แหม แต่ในสายตาของแต่ละคน สมมุติว่า เขารู้สึกว่า คนสามคนนี้สำหรับเฮา คนนี้งามสำหรับเฮาที่สุด คนนี้หนึ่งจั่งซี้แหม แล้วอีกคนอาจจะว่า โอ๊ย บ่เห็นงามจั่งซี้แหม มันก็จะเป็นแบบนั้นน่ะ คือความหล่อความสวยแล้วแต่คนมองน่ะค่ะ เอามาเฮ็ดหน้าให้เบิ่ง ใส่วาสลีนเข้าไปอีก นี่ ใส่เข้าไป เกิดมาสวย แม่โชคเด้นี่ พอละ บ่อยากเว้าหลาย เห็นคนงามก็อยากงามนำเขาอยู่ เอามาทามือหยังก็จะบ่แห้งเด้นี่ วาสลีนนี่ก็ได้เนาะ ดู มื้อนี้ทาสีบ้านเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ว่างเฮ็ดกับข้าวเด้ กินกับข้าวเก่า ลูกบ่อยู่บ่ยากอะใช่ไหมคะ โอเค กลับมานวดหน้าตอนเที่ยงคืนเด้นี่ ตอนนี้ ผัวนอนแล้ว นี่ก็ใส่ชุดนอน แต่ว่าเอานี่มาคลุมเพื่อให้มันเป็นทางการ ให้มันดูแบบว่านั่นนั่นนี่เห็นไหม บ่ดอกค่ะ คลุมเสื้อ เพราะว่าใส่ชุดนอนบางเนาะค่ะเนาะ ก็คลุมเสื้อนี้ให้มันปิดสักหน่อยอะ ก็นวดพอประมาณ จะนวดมากกว่านี้ก็แล้วแต่ ก็เพิ่งเฮ็ดอะไร เห็นเขาเฮ็ด มันก็ได้ความชุ่มชื่นได้แล้วเนาะ แล้วละค่ะ แค่นี้ก็สิสวยแล้วมื้ออื่นนี่ สวัสดีค่ะเด้อ สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ บ๊ายบาย